ทุกวันนี้คำว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ มีผลกับ สังคม มากอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ มีผลกับสังคมมากอยู่ทุกวันนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นต้นทางของวัฒนธรรมจริงๆ เพราะว่าคำว่าวัฒนธรรมจริงๆก็คือ ทำยังไงเราถึงจะ วัฒนาธรรมะให้เกิดขึ้น วัฒนธรรมหมายถึงว่าพัฒนาเนาะธรรมะก็คือธรรมะธรรมะคือความจริง นั่นคือตรงนี้เนี่ยสิ่งที่คำว่าวัฒนธรรมจริงๆเมื่อเอามารวมกันตรงนี้ก็คือ พัฒนาธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจ นี่นี่คือสิ่งที่พุ่งพุ่งเป้ามาที่ตัวเราแล้วก็วัฒนธรรมก็จะก่อเกิดที่ เริ่มต้นจากการกระทำเนาะเริ่มต้นจากการกระทำของเรา ซึ่งการกระทำตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นการทำ อยู่เป็นประจำเนาะ จนเป็นเรียกเป็น เป็นสิ่งที่ทำต่อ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 กันมาในชุมชนใดชุมชนหนึ่งอาจจะเป็น วัฒนธรรมเนาะการกินข้าวเหนียว วัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวก็เป็นสิ่งหนึ่งแต่ว่าภายใต้วัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวตรงนั้นเนี่ยคนปลูกข้าวเหนียวก็จะนึกถึงเนาะ ว่า ข้าวที่เรากำลังปลูกตรงนี้เนี่ย จะเอาไปทำอะไรยังไง คำว่าเอาไปทำอะไรยังไงหมายถึง โอ้อันนี้เนาะเวลาที่มีงานเนาะมีงานมีการเราอาจจะต้องมีข้าวเหนียวดำเนาะ มีข้าวเหนียวดำเราก็ต้องปลูกข้าวเหนียวดำ เวลาที่ เรา มีของที่แบบว่าของกินเนาะของกินวันนี้มีของกินวันหน้าก็ต้องมี การเก็บข้าวเหนียวนี่นะเราก็ต้องเหมือนกับว่าอืมเราจะเก็บข้าวเหนียวแบบไหนนะเก็บข้าวเหนียวระยะยาวเราก็อาจจะต้องหาข้าวเหนียวที่เก็บยาวแล้วเกิดผลดีไม่ใช่เก็บยาวแล้วมอดกินอย่างเดียว นั่นนี่คือตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าพอเวลาที่เราเริ่มต้นที่ วัฒนธรรมอันหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการกระทำและการกระทำมันนั้น จะส่งผลให้กับ วิถีความเป็นอยู่ที่ ครบถ้วนสมบูรณ์ จากการกินไปสู่การให้ ไปสู่การทำทานไปสู่การทำบุญข้าวเนาะไม่ได้ว่ามีไว้สำหรับเพื่อที่ว่าจะกินอย่างเดียวแต่ตรงนั้นอ่ะข้าวเนี่ยจะทำไปถึงเป็นบุญนะที่จะทำให้จิตใจของเราดีงามแล้วก็ตรงนั้นล่ะเป็นสิ่งที่มันจะเกิดการ วัฒนะหรือพัฒนาในจิตใจเราซึ่งรวมเรียกว่าวัฒนธรรม
ตัวเองนั้นชื่อพัน มีลูกคนโตชื่อเทีย